เอาวัวนมกับพี่ควายมา
เฮ้ยติดเอง
ปะทะกันนะครับ แล้วนี่พี่เป็ดก้าบก้ามาเป็นกรรมการนะครับ
การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีวัวกับเจ้าควาย จะมาต่อสู้กัน แล้วก็มีเจ้าเป็ดน้อย เป็นกรรมการ
เราจะมาต่อสู้กันเลยเจ้ากับฉันน่ะ
นี่ เจ้าเป็ดน้อย เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปคนละทางกันแล้ว
เอาเอา
นี่มันไม่ใช่ชนกันแล้ว
นี่ไม่เป็นคนแล้วนี่มันเป็นมิตรกันแล้ว
จับไปนู่นนี่ เป็ดทำไมมันนิ่งจัง
เอาชนกรรมการ
เอ้ยชื่อ เอ้ย
ชนกรรมการไปแล้ว
อ้าวกรรมการโยกแล้ว
อ้าวกรรมการได้จังหวะไป โอ้สู้พี่ควายไม่ได้พี่ควายแข็งแรงกว่าเลยนี่
ไหนลองดูดิใครแข็งแรงกว่ากัน
อ้าว เขาไม่สู้กันเขาเป็นเพื่อนกัน
เอาพี่เป็ดมากรรมการมา
ไปไหนแล้วแก โอ้โห
ไปไหนโอ้โหสดสนจังเลยสองตัวนี้
เกิดความชุลมุนไม่สู้กันเดินสวนทางอ๋อเป็นเพื่อนกัน
ไปแล้วไปคนละทางแล้วสงสัยไม่เอาแล้ว
เพื่อนกันนี่นะ
มาดิ มา โอ้
อ้าวพี่ควายพี่ควายจะชนกรรมการ
อ๋อ เดี๋ยวมาเอาตัว เอามันกลับมา จับไว้จับไว้ใจเย็นใจเย็นโอ
อ๋อเขาเป็น้เพื่อนกันเขาไม่ชนกัน
โอเคทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย
โอเคค่ะ